ยังไง เล่ามาว่ามา
แม่โทรมาบอกว่าเอาแล้วใช่ไหมนี่ สวัสดีนักศึกษาใหม่ทุกท่านนะครับ
ใช่
แม่ไปทำงานกันเด้อ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บิกกี้นะคะ จะต้องไปถ่ายงาน2งานวันนี้ตามติดชีวิตดาราบุ้ยแต่งตัวเป็นดาราก็ดาราไหมก็มีภาพยนตร์หนึ่งเรื่องอยู่นะวี ค่ะเอาล่ะเข้าเรื่องขอต้อนรับสู่รายการอั้วรั่ว วันนี้บิ๊กจะพาทุกคนไปดูว่าวันนี้บิ๊กทำอะไรบ้างจะเจออะไรบ้างแต่ละวันนะคะไปค่ะ อ๋ออันนี้คือ ห้องเปลี่ยนชุดนะคะปกติกองถ่ายเราจะเปลี่ยนชุดในเต็นท์ในห้องน้ำนะคะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราเป็นผู้ชายแมนๆ เราก็เปลี่ยนกันตรงข้างรถนี่แหละ รู้ไหมว่าเล่นเป็นอะไร เล่นเป็นนักศึกษาแล้วดูหน้าสินักศึกษา
อ้าว ยังไม่ได้บอกคนดูเลยว่างานแรกคือทำอะไรครับวันนี้
อ๋อโอเคงานแรกก็ถ่ายเป็นเหมือนกับ วิดีโอหนังสั้นที่เขาจะเอาไปฉายงานแต่งอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าเจ้าสาวคือใครนะเอาตรงๆเจ้าสาวคือใครฉันยังไม่รู้ แล้วเขาติดต่อมาให้ไปเล่นเพื่อนเจ้าสาวเซอร์ไพรส์อยู่นะ
เป็นไงบ้างครับได้ใส่ชุดนิสิตแล้วนึกถึงวันวานไหม
คือจะบอกว่านึกถึงไหมตอนเรียนไม่เคยใส่นะชุดนักศึกษา
เอาแล้วตอนเรียนใส่อะไรอะ
ชุดนักศึกษาผู้ชาย ตอนนั้นนะอาจารย์ไม่ให้แต่งหญิงซึ่งก็ไม่แต่งหญิงอะไรขี้เกียจแต่งหญิงอ่ะ มันเหมือนนักศึกษามันเหมือนคุณยายแต่งตัวนักศึกษาไปเรียนกศนไหม
เออเนาะ
สวัสดีค่ะ นักศึกษาค่ะอันนี้ทีมงานบิ๊กนะครับบิ๊กถ่าย YouTube ด้วย
โอเค
ขออนุญาตนะคะบิ๊กจะลงราย้การบิ๊กด้วยนะคะ
ได ได้ได้เลยค่ะ
อันนี้เจ้าสาวชื่อเคนะคะนี่คือคุณตาต้า
ครับ
คือเพื่อนเราจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม ก็คือเพื่อนกลุ่มพี่ต้าแล้วก็เพื่อนของกลุ่มเค้กแค่นี้
แล้วเราไปไหน เราไม่คุยกันเอิงเอยเหรอคะ
เออเออใช่แล้วก็ตามภาษา
เราเป็นสาวคณะอะไรคะนี่เค้กเราเป็นสาววิทยาการเหรอ
วิทยาการค่ะ
งั้นฝาก
เดี๋ยวผมออกข้างหน้าครับ
เค ฉันว่าเราควรถอนติด W ได้แล้วนะวิชาเนี้ยฉันไม่ไหวแล้วนะแกจะถอนไหม
เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยเพราะเรียนไปก็ไม่รู้เรื่องแกฉันรู้สึกว่าโอ๊ยตายแล้ว
Action.
แกเคฉันต้องวิชานี้ฉันต้องถอนแล้วแหละ FW เนี่ยไม่งั้นติด F แน่นอน เธอถอนเป็นเพื่อนฉันนะถึงเธอจะเข้าเรียนครบเธอก็ต้องถอน เอาเพื่อนกันก็ต้องถอนด้วยกันป่ะ
ค่ะ โอเคได้ตามนั้น
รู้ไหมที่บ้านเราน่ะตอนนี้วัวหมดบ้านแล้วนะ เพราะควายยังไม่ได้ส่งมา นี่เราก็หมดซีนแล้วเดี๋ยวค่อยไปถ่ายใหม่พักผ่อนเนาะเดี๋ยวเขาทำเลยนะเค้กตอนเรียนน่ะใส่ชุดแบบนี้ไหม
เอาจริงๆนะสาววิทยาการมีหรือจะใส่พีทมีหรือจะใส่ผ้าใบ
สาววิทยาการนะเอาตรงๆไม่มีพีทนะคะ A ค่ะเหนือเข่าเท่านั้น
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
A แล้วก็ส้นสูงล่ะกี่นิ้ว
5 นิ้วค่ะ
ไม่มีนะคะก็แก๊กอย่างนี้
ไม่มีค่ะรูปนี้ไม่มีค่ะ
จริงๆนี่ว่าจะใส่เอมานะแต่ว่าเจ้าบ่าวบอกว่าบิ๊กกี้ครับขอเป็นกระโปรงพีชคลุมเข่านะครับฉันก็แปลกใจแล้วย้ำมา2 ครั้งว่าฉันก็เลยอ๋อโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเราต้องไปเก็บอีกซีนหนึ่งค่ะ
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
แก เป็นอะไร ยังไง เล่ามาว่ามา
แม่โทรมาบอกว่าเอาแล้วใช่ไหมนี่
แกเป็นอะไร
เค้กแม่โทรมาบอกว่าควายอยู่ที่บ้านน่ะ หมดแล้วนะ
ไม่ใช่ควายวัว
เค้ก
แกเป็นอะไร
แม่ฉันโทรมาบอกว่าวัวที่บ้านน่ะหมดแล้ว10 ตัว
ทำไมอ่ะ
ส่งควายอยู่ฉันเรียนไง
โอ๊ยแป๊บหนึ่งนะแก รับโทรศัพท์แป๊บ
ช็อต feel อีกแล้ว โลนี้เสร็จแล้วค่ะย้ายโลค่ะไปห้องเรียนที่ MBA ซีนสุดท้ายแล้วค่ะเดี๋ยวก็จะไปงานต่ออีกงานหนึ่งนะคะ เฮ้ยแต่วันนี้เพิ่งเครื่องกำลังมาน่ะได้นะ ตอนนี้เราก็ย้าย location นะคะมาที่วิทยาลัยบัณฑิตวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
ลิ้นเป็นไรอะ
พระเจ้าช่วย location นี้อยู่ในห้องแอร์ สวัสดีครับพี่ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับชื่ออะไรครับ
เต้ครับ
พี่เต้นะคะอยู่จบมข
ใช่ ไม่ครับจบกรุงเทพครับ
อยู่ที่ไหนอยู่กรุงเทพเหรอครับเป็นเพื่อนอะไร
เพื่อนเพื่อนกับต้าเจ้าบ่าวครับ
เพื่อนเจ้าบ่าวพี่ทำอะไรอยู่ตอนนี้ขออนุญาตถาม
ก็เป็นธุรกิจส่วนตัวช่วยงานที่บ้าน
นี่ฉันชอบคำว่าธุรกิจส่วนตัวมันดูมีอะไรแบบ ดึงดูดชอบคำว่าดึงดูดจังพี่เต้
อะไรอะไรอะไรที่เป็นดึงดูดครับ
ความเป็นธุรกิจส่วนตัวนี่แหละค่ะ
<laughs> อ่าใช่ใช่ใช่
พี่เต้โสดไหมครับนี่ถาม
อ๋ออ๋อมีแฟน
ไม่กล้าตอบ
มีแฟนอยู่ครับมีแฟนอยู่
พูดดังมากเลยนะ สัมภาษณ์หน่อยค่ะเฮียชื่ออะไรคะ
ชื่อปิงครับ
ชื่อปิงใช่ไหมคะพี่ปิงปิงเป็นรุ่นน้องอีกนะแต่ดูแบบเป็นลูกเสี่ยมากเลยหลายๆคนอ่ะเคยไปร้านแกแต่ไม่รู้ว่าร้านปิงคืออะไรบ้างนะขอนแก่นมีอะไรบ้าง
ใช่ มี99ครับ99บาร์เจนเทิล
เป็นเทิร์นด้วยเหรอ
ใช่ เอ้าเคยไปหรือยังไปสิ
ยัง โอเค
เออเดี๋ยวไปมอม
วิสารคามล่ะ
สารคามนั้น69
หกกะเนี่ยเห็นไหมเฮียปิงสุดยอดนะคะวันนี้ได้เข้าซีนสักซีนหนึ่ง
ต้องไป ยังครับรอคิวอยู่
ยังไม่มีซีนเลยรับบทเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะคะเพื่อนเจ้าบ่าว
ใช่
นำเหรอ โอ้ยเค้กเต้ไม่อย่างนี้เดี๋ยวพอเรามาก่อนก็มาทีหลังพอเรามาทีหลังก็มาก่อนเรา จะรู้ไหม วิชานี้อะไรดี หาได
แก
อืม
ช่วยฉันหน่อยนะนะนะแก
ช่วยอะไรล่ะคะ
ช่วยไปเป็นแม่สื่อให้ฉันหน่อยสินะ
ได้
นะนะนะ อุ้ยแกอย่าเพิ่งเดี๋ยว
อะไรล่ะ
ฝากไปบอกเขาหน่อย ว่าเขาน่ารัก
โอ้ยแรงมากกว่าเมื่อกี้อีกนะ เจอกันไปงานต่อ วันนี้ไปก่อน ไป เสร็จแล้วไปต่องานหนึ่งขอบคุณนะคะงานนี้เดี๋ยวรอดูน่าจะสนุกนะคะ ธุรกิจ
อุ้ยฝนตก
ไปยังไงอ่ะ
จะไปยังไงอ่ะ
แต่ก็ต้องไป
เออ
มาถึงแล้วนะคะ location ที่2ของเรางานที่2เราวันนี้ตอนนี้ 5 โมงเย็น บิ๊กมาช้าประมาณ1 ชั่วโมง ก็ต้องขออภัยน้องๆด้วย ไปค่ะไปถ่ายโปสเตอร์กัน สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ บ้านวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ อุ้ยดูสิทุกคนแบบพร้อมเพรียงมากบิ๊กกี้มาแบบช้ามาก ดูสิน้องๆแบบ แกงแม่มากแม่มาเช้าอย่างนี้เนาะผู้นำเชียร์เนี่ยจังจะบอกความลับนะ พี่ไม่เคยเข้าเชียร์กลางเลย
ตอนติดต่อไปเป็นพี่เลี้ยงนะพี่ไม่เคยเป็นพี่เลี้ยงเลยนะ
แม่ก็เคยเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน
แตงเขาถ่ายอยู่นานๆเขาจะอินเสิร์ตสวยๆเลย ใส่
ซอนยูทูบเบอร์ไงเนาะเพิ่นก็มีกล่องแลนน้ำกลคือว่าถ่ายมันย่ำขี่ย่ำเมียวถ่ายมา
ไทยเขาเบอร์ไหน ไอ้ฉันเห็นยังไงแบบนี้แต่งหนาเหรอต้นหล่อแต่งนี่นี่
เป็นแบบ
เรียบร้อยแล้วนะคะรับบทเป็น รองประธานเชียร์ สวัสดีนักศึกษาใหม่ทุกท่านนะครับ
ใช่
ตาลเกินจริงนะตันตานี่ทุกช็อต
Victoria's Secret
แล้วก็เดี๋ยวแอลช่างภาพ แล้วแบบไหนนะแกอยากได้ตรงไหน
ตอนนี้อยากได้กึ่งก่อนอยากได้แบบเข้มๆเป็นดุๆประธานเชียร์ดุก่อน
1 2 3
ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะวันนี้ก็เป็น2 job ที่ทำมางานหนึ่งเป็นงานส่วนตัวและงานหนึ่งเป็นงานเพื่อสังคมนะคะก็โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงงานสุดท้ายเลยนะคะขอบคุณน้องๆทางอนมขด้วยนะคะที่ดูแลเป็นอย่างดีนะคะก็ฝากติดตามช่องพี่ Biggy Carey ด้วยนะคะ รายการอั้วรั่ว episode 8นี่ episode 8แล้วนะคะต่อไป episode 9จะทำอะไรติดตามไว้รอเลยนะคะอาจจะทำดูน้องๆอะไรอีกต่อไปก็นะคะไปแล้วค่ะเจอกันใหม่ค่ะ คนเมืองขอนแก่น